สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนนะคะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของกิน
ค่ะ ของกินอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ยแต่ว่าเป็นของประจำบ้านหาง่าย
อะไรอ่ะ
ไข่ไง
โอวัลตินโอ้ไม่ใช่
เฮ้ยพูดแบรนด์อื่นได้ไงเฮ้ย
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้ยินนะ
ไข่ไก่ ไข่ไก่ไข่ไก่แง
ไข่ไก่นั่นเองไงคุณผู้ชม
เออ
ก็บอกว่าไข่ค่ะเป็นอาหารที่สามารถนำประกอบอาหารได้เยอะแยะมากมายหลายสิ่งหลายอย่างคุณผู้ชมชอบกินไข่อะไร
อืม ไม่ชอบฮะ
ไม่กินเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยชอบอะไรรู้ป่ะ
ไข่ดาวไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ปิ้ง
ชอบไข่ปิ้ง เออไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นชอบทำไมถึงชอบหลายอย่างจังชอบไข่ปิ้งที่มันหาบมาขายที่มันขายกับข้าวเหนียวสามเหลี่ยมอ่ะ โหคุณนุ๊กนิก นี่มีวัยเด็กปะเนี่ยที่มันใส่กับซอสอ่ะ
แม่ไม่ห้ามเหรอ
ไม่ห้ามแม่ไม่อยู่ แม่แหละตัวซื้อมาให้กินเลย
อ่ะ
โอ้ยมันเลิศนะคุณนุ๊กนิกไข่ปิ้งอ่ะ
นะคะ ไข่ปิ้งนะคุณผู้ชมวันนี้เราจะเป็นเรื่องราวของไข่นั่นเองนะคะซึ่งไข่ค่ะเขาแนะนำให้ทานในช่วงเช้าถือว่าจะได้รับคุณประโยชน์สำคัญและก็ดีที่สุดเลยในช่วงเช้านะคะไข่ขาวค่ะมีโปรตีนสูงค่ะส่วนไข่แดงนะคะก็มีสารอาหารหลากหลายชนิดเลยทั้งโปรตีนไขมันนะคะในไข่ค่ะยังมีวิตามินแทบทุกชนิดเลยค่ะยกเว้นวิตามินซี
เออดี อืม ค่ะ ก็ให้กินน้ำผลไม้เอา
พูดทำไม นะคะ
เออค่ะ
ดังนั้นค่ะเรามาดูกันเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมต้องกินไข่เป็นอาหารเช้ากัน
อืม
ข้อหนึ่งเลยเขาบอกว่าไข่หนึ่งฟองค่ะมีคอเลสเตอรอลมากถึง210มิลลิกรัมบอกทำไมแต่ว่า
อ้าวก็ไอ้พวกที่มันคอเลสเตอรอลสูงก็อย่ากินเยอะไงเรา
เหตุผล แต่เหตุผลเขาบอกว่าวิจัยมาแล้วค่ะคนที่กินไข่นะคะสัปดาห์ละ4ฟองค่ะมีคอเลสเตอรอลนะคะต่ำกว่าคนที่กินไข่สัปดาห์ละ1ฟองหรือไม่กินไข่เลย
ก็คือกินไข่วันละ4 ฟองแล้วไม่กินอย่างอื่นอีกแล้วไง
ถูกต้อง <laughs> กำลังจะอธิบายอย่างนั้นแหละ
คอเลสเตอรอลก็ต้องต่ำ ก็ต้องต่ำกว่าคนอื่นหรือเปล่า
ถูกต้อง นะคะกลไกที่อาจเป็นไปได้นะคะคือไข่เนี่ยมีโปรตีนสูงนะคะแล้วก็มีไขมันอิ่มตัวค่อนข้างต่ำทำให้อิ่มนาน
อืม ค่ะ เฮ้ยไม่จริง อ๋อแล้วไงต่อ
ก็ฟังนิดนึงนะให้ไม่อิ่มนาน
ก็ฉันกินไข่ไม่เห็นเคยอิ่มนานเลย
4ฟองเขาบอกกิน4ฟอง
ต่อสัปดาห์นี่คุณนายสัปดาห์ละ4 ฟอง
ก็สัปดาห์ละ4ฟองกินไป
ตกวันเว้นวัน
นะคะ นะคะทำให้อิ่มนานแล้วก็ทำความอิ่มเนี่ยจะทำให้มี ให้กินอาหารที่ไม่ไขมันสูงได้น้อยลงเช่นพวกแบบอาหารผัดอาหารเนื้อผัดนนนู่นนี่ลดลง
อ๋อคือกินไข่ไปแล้วก็เลยกิน ผัดผัดทอดทอดเงี้ย
ถูกต้องนะคะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าผู้ร้ายตัวจริงค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันในเลือดของเราสูงเนี่ยก็คือไขมันอิ่มตัวค่ะเช่นกะทิน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวด้วยเหรอน้ำมันมะพร้าวส่วนใหญ่เขาจะกินเพื่อสุขภาพหรือเปล่า
อืม อ๋อ
ก็มีเป็นตัวการสำคัญเหมือนกันใช่ไหม
มา เขาจะเปรียบเทียบว่ามันมากกว่าไข่ไก่ไง คือเรามัวแต่ไปกังวลว่าโอ๊ยกินไข่คอเลสเตอรอลสูงอะไรเงี้ย
ไม่กินดีกว่าอย่างงี้
แต่อย่างอื่นนะมันมีมากกว่าที่กินเข้าไปอ่ะเออค่ะ
จ้ะ นะคะรวมถึงพวกเนื้อสัตว์ต่างๆด้วยนะคะเช่นพวกเนื้อดงเนื้อแดงนะอย่างเงี้ยก็มีพวกคอเลสเตอรอลสูงเหมือนกันนะ
อืม อืม
นะคะร้ายที่สุดนะคะก็คือไขมันทรานส์นั่นเองหรือว่าไขมันที่แปรสภาพก็คือพวกครีมเทียมต่างๆนึกออกไหม
อืม เนยอะไรอย่างงี้อืม
ถูกต้องนะคะที่เราใส่ในกาแฟทุกวันนั่นแหละรุนแรงที่สุดเลยนะคะอ่ะแนวทางค่ะเขาบอกว่าในการลดคอเลสเตอรอล
อืม เออกินตลอด กินตลอดเลยอ่ะ
ก็อย่างเงี้ยแหละ
อืมไข่ไก่ไม่กิน
แล้วไม่เห็นจะมีอะไรขึ้นเลย
ไข่ไก่ไม่กิน
แนวทางในการลดนะคะเขาบอกว่า ลดไขมันอิ่มตัวลดไขมันทรานส์นะคะรองลงไปก็คือให้ออกกำลังกายนั่นเองนะคะออกกำลังกาย
อืม
เป็นประจำนะคะการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลให้น้อยลงด้วยนะคะเลือกกินนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ พวกอาหารมันๆทั้งหลายให้ลดลงนะ
ถูกต้อง
อ่ะ
อ่ะมาดูข้อที่2 ค่ะข้อ 2เขาบอกว่าไข่นะคะคุณผู้ชมมีโคลีนนะคะสูงมากถึง
เหตุผลที่สองค่ะ
30% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการใน1วัน นั่นหมายความว่าโคลีนค่ะเป็นส่วนประกอบนะคะที่ช่วยเสริมให้ความจำของเราดีขึ้น
อืม อืมเป็นเรื่องของสมองเนาะ
นะคะ ถูกต้องนะคะยังป้องกันนะคะเส้นเลือดอุดตันได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ไข่1ฟองกับคุณผู้ชมนะคะให้โคลีนมากถึง 30% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการได้รับใน1วันนะคะการกินไข่ค่ะจึงเปรียบเทียบคล้ายกับการซื้อประกันชีวิต
อืม ฮะดีใครโทรมาฉันจะบอกฉันไม่ซื้อ
<laughs> ฉันกินไข่แล
ฉันซื้อ้แล้วย่าอย่างนี้ตะโกนใส่ฉันซื้อแล้วย่าอย่างนี้
ว <laughs> เขาบอกว่าประกันชีวิตในเรื่องของอาหารคุณค่าสูงกว่าโอกาสขาดสารอาหารจะลดลงไปมากมายงงไหม
งง
ก็เปรียบเทียบง่ายๆก็ดีนั่นแหละเพราะว่าช่วยในเรื่องของความจำไง
<laughs> เออค่ะ
นะคะอ่ะอธิบายเรื่องของโคลีนนิดนึงแล้วกันโคลีนนะคะจะเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์นะคะต่างๆทั่วร่างกายเลยโดยเฉพาะผนังเซลล์สมองแล้วก็เซลล์ประสาทนะคะเป็นองค์ประกอบนะคะของสารสื่อประสาทที่สมองใช้ในการสื่อสารภายใน
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
คล้ายๆกับจุดเชื่อมต่างๆในอินเทอร์เน็ต
อ่าเข้าใจ
นึกออกไหม
ค่ะ
คุณสมบัตินะคะอย่างหนึ่งก็คือโคลีนค่ะจะมีออกฤทธิ์ต้านแล้วก็ ต้านการอักเสบนั่นเองนะคะหรือว่าป้องกันไม่ให้ธาตุไฟในร่างกายเนี่ยกำเริบได้ระยะหนึ่ง
อืม ไม่ให้ธาตุไฟแตกซ่านอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องนะคะ
เออ
นะเอามาดูข้อที่3กันมาดีกว่าข้อที่3 เขาบอกว่าไข่แดงค่ะช่วยบำรุงสายตา
ค่ะ อ่าแน่นอน
นะคะเพราะว่ามีสารลูทีนนะคะซินเซทีนนะคะทำให้ความเสี่ยงในการเป็นโรคตาเสื่อมสภาพหรือว่าตาบอดในคนสูงอายุเนี่ยลดลงได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
คุณมดต้องกินแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะกินอยู่ตลอดลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยนะคะเป็นสารที่จริงๆแล้วมาจากพืช
ลูทีน ค่ะ ถูกต้องเลย
เออพวกพืชเหลืองๆส้มๆแดงๆเนี่ย
นะคะจะช่วยป้องกันต่างๆนะคะในส่วนของจอรับภาพนะคะก็คือดวงตาของเรานี่เองนะคะคล้ายๆเป็นตัวกรองก็คือคล้ายๆกับแว่นกันแดดที่เราใส่กันทุกวันนี้
มีหมด ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะกรองสิ่งต่างๆจากรังสี UV บ้างจอคอมพิวเตอร์บ้าง
ใช่เขาเรียกพวก
อะไรอย่างนี้
blue light นะคะพวกแสงสีฟ้าที่จะอยู่ในพวก โน้ตบุ๊กมือถืออย่างเงี้ยเล่นเกมเด็กๆเล่นเกมเงี้ยเออมันจะเข้าไปทลายจอตาได้นะคะ
นะคะ กินไข่แดงเยอะๆนะแต่ระวังคอเลสเตอรอลสูงด้วย
เออ เด็กๆไงเด็กๆกินได้
เด็กๆได้นะคะการหลีกเลี่ยงแสงแดดจ้าแสงไฟจ้าหรือว่าการอยู่หน้าจอทีวีหรือคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยเป็นการดีที่สุดเลยนะคะเพราะหากว่าจำเป็นต้องทำงานกลางแดดหรือว่าชมทีวีของเราเนี่ยดูทีวีเนี่ยหรือว่าอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะก็เสี่ยงจะเป็นโรคตาเสื่อมได้เหมือนกันนะคะก็พักสายตาบ้างอย่างน้อยทุก
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
1-2 ชั่วโมงนะคะมองในที่เป็นแสงสีเขียวๆไม่ใช่แสงสีเขียว
ค่ะ พักตา
พักตาในแบบมองไปที่ต้นไม้
อ่า
หรือผนังสีขาวอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
คือง่ายๆคือเอาตาออกมาจากจอคอมบ้างอะแค่นั้นเอง
หันไปเมาส์กับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้
<laughs> เออทำอย่างอื่นบ้าง
นะคะมาดูข้อที่4ค่ะไข่ช่วยลดความอ้วนเนื่องจากมีโปรตีนสูงทำให้อิ่มนาน
<laughs> เออไม่รู้อ่ะไม่เคยกินไข่แล้วอิ่ม จริง
<laughs> จริงเหรอ แล้วต้องกินอะไร
กินกินไข่ตุ๋นทีละ8 ฟองอ่ะจริงๆ
แล้วอิ่มไหมไม่อิ่ม
8 ฟองต้องอิ่มละ
อ๋อโอเคนึกว่ายังไม่อิ่ม
แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยว
นึกว่ายังไม่อิ่มอีกคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวก็หิวใหม่อ่ะคือมันต้องกินแบบคาร์โบไฮเดรตเข้าไปด้วยอ่ะ
ฟังเขาละกันเขาบอกว่าการศึกษาที่ผ่านมานะคะพบว่าคนที่กินไข่เป็นอาหารเช้าค่ะมีโอกาสลดน้ำหนักแล้วก็เส้นรอบเอวสำเร็จมากกว่าคนที่กินขนมปังเป็นอาหารเช้านะคะ
อืม ชัวร์ดิขนมปังมันอ้วนเปล่า
<laughs> นะคะกลไกที่อาจเป็นไปได้เขาบอกว่าไข่มีโปรตีนที่มีคุณภาพสูงค่ะทำให้อิ่มนานแล้วก็อย่าลืมว่าไม่ใช่กินอาหารเท่าเดิมแต่ว่าเสริมไข่เข้าไปนะคุณผู้ชม
เออนี่ไง
นะ <laughs> นะคะแล้วก็แต่ว่าต้องใช้หลักการที่ว่าอาหารทดแทนคือกินไข่เข้าไปนะคะแล้วก็ลดอาหารอื่นไปด้วย
อ่ามันถึงจะผอมลงเอออ่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ ยังไงคุณผู้ชมนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึง <laughs> บางที
ก็ต้องระวัง
ที่เราบอกว่าแบบกินไข่แล้วแบบลดความอ้วนหรือว่าคอเลสเตอรอลแบบสูงน้อยก็ต้องเลือกกินนะคะคุณผู้ชมนะ
เออยิ่งคุณผู้ชมที่มีอายุเยอะแล้วนะคะบางทีก็อาจจะต้องเลือกรับประทานนิดนึงนะคะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆค่ะจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ